ความโชติช่วงแห่งธรรม โดยท่านอาจารย์โกเอ็นก้า สหธรรมิกทั้งหลาย พวกเรามาที่นี่กันอีกครั้ง ก็เพื่อทำความเข้าใจว่าจะช่วยให้ผู้คนที่มีความทุกข์จำนวนมากขึ้นมากขึ้น ได้พบกับธรรมะอย่างไร ในขณะที่งานเผยแผ่ธรรมขยายออกไป ก็มีผู้ช่วยอาจารย์ได้รับการแต่งตั้งเพิ่มขึ้น มีการก่อสร้างศูนย์ปฏิบัติเพิ่มขึ้น และมีธรรมบริกรเข้ามารับใช้มากขึ้น การเผยแผ่ธรรมนี้จะยังคงดำเนินต่อไป ดังนั้นจึงจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องกระทำด้วยความถูกต้อง และหลีกเลี่ยงสิ่งที่จะทำให้ธรรมะต้องมัวหมองลง ในช่วงเวลาที่ธรรมะกำลังเจริญงอกงามนี้ เราก็เหมือนอยู่บนทางแยก เพราะมีอันตรายรอบด้าน ที่จะทำให้ธรรมะกลับกลายเป็นลัทธินิกายไป ซึ่งนั่นจะเป็นการทำร้ายมนุษยชาติมากกว่าที่จะช่วยเหลือพวกเขา แล้วแก่นของธรรมะก็จะสูญสิ้นไปด้วย นี่เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมาก ในแง่หนึ่ง เราต้องรักษากฎระเบียบบางอย่างเอาไว้ แต่ถ้ามันกลับกลายไปเป็นเพียงระบบสมณศักดิ์ที่ทุกคนต้องทำงานภายใต้กฎระเบียบอันเคร่งครัดแล้ว ก็ย่อมจะก่อให้เกิดลัทธินิกายขึ้นได้ ลัทธินิกายทั้งหลายนั้น เกิดขึ้นเมื่อเราให้ความสำคัญกับตัวบุคคล ตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งในองค์กร ถ้ามีผู้ใดเสียสละความสะดวกสบายในบ้านเรือน หน้าที่การงานและเวลาที่จะทำอยู่กับครอบครัว เพื่อมารับใช้ธรรมะ โดยคาดหวังว่าจะได้รับความชื่นชมจากการทำงานนี้แล้ว ก็นับว่าเลวไหลสิ้นดี
เพราะนี่คือจุดเริ่มต้นของการคลั่งไคล้บูชาในตัวบุคคล และการแบ่งแยกเป็นลัทธินิกาย
การรับใช้ธรรมะโดยปราศจากอัตตา เพื่อประโยชน์สุขของคนส่วนใหญ่นั้น เป็นเรื่องสำคัญ ฉะนั้นธรรมะจึงต้องมีความสำคัญเหนือสิ่งอื่นใด เราควรจะมีความสุขกับการทำสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะมีคนร้องขอหรือไม่ก็ตาม อย่าลืมนะครับ ลัทธินิกายทั้งหลายเกิดขึ้นเมื่อเราให้ความสำคัญกับบุคคล หรือที่อาจารย์ว่ากับตัวบุคคล ตำแหน่งใด ตำแหน่งหนึ่งในองค์กร เราอาจบอกว่าเรากำลังทำงานโดยปราศจากอัตตา
ทว่ามีเพียงตัวเราเองเท่านั้นที่รู้ดีว่าเป็นเช่นไร
ในการจะทำเช่นนี้ได้ ต้องอาศัยพรหมวิหารสองประการคือ มุทิตา และกรุณา ทั้งสองสิ่งนี้จะเป็นเครื่องชี้วัดว่าเรากำลังเจริญก้าวหน้าในธรรมจริงหรือไม่ ถ้าหากเรารู้สึกอิจฉาหรือหมั่นไส้เพื่อนที่รับใช้ธรรมะด้วยกัน เพราะผลงานของเขาได้รับความชื่นชมอย่างมากแล้ว ก็แสดงว่าเราไม่มีความเข้าใจในธรรมะเลย แต่ถ้าเรามีมุทิตาจิต นั่นแสดงว่าธรรมะของเราได้พัฒนาขึ้น ในทางกลับกัน เพื่อนที่รับใช้ธรรมะอาจทำผิดพลาดหรือทำในสิ่งที่ผู้อื่นเห็นว่าเป็นความผิดพลาด หากเราไปรังเกียจหรือโมโหเขา นั่นแสดงว่าเรายังห่างไกลจากธรรมะ แต่ถ้าเรามีความปรารถนาที่จะช่วยเหลือเพื่อนที่พลั้งพลาดนี้ ก็แสดงว่าความกรุณาได้กำลังพัฒนาขึ้นในตัวเรา เราอาจจะพูดว่าเราไม่เกลียดชังเพื่อนผู้นี้ แต่ถ้ามีความรู้สึกพอใจเกิดขึ้นเมื่อเห็นเขาพลั้งพลาดแล้วล่ะก็ แสดงว่าเรายังห่างไกลจากธรรมะเช่นกัน ขอให้เฝ้าตรวจสอบตัวเองอย่างระมัดระวังอยู่เสมอ ขอให้เฝ้าตรวจสอบตัวเองอย่างระมัดระวังอยู่เสมอ เพราะไม่มีใครสามารถทำแทนท่านได้ ท่านต้องตั้งมั่นอยู่ในธรรมะเสียก่อน จึงจะรับใช้ผู้อื่นได้อย่างถูกต้อง ถ้าธรรมะมีความสำคัญกว่าตัวฉัน ที่วิกลจริตนี้เมื่อใด ก็แสดงว่าอัตตาของท่านกำลังจางคลายลง แต่ถ้าการรับใช้ธรรมะทำให้ท่านเกิดอัตตาขึ้นมา ก็จะไม่มีใครได้รับประโยชน์จากการรับใช้นี้เลย ถ้าเราหมั่นตรวจสอบตัวเองดูว่า อัตตาได้ลดลงไปเพียงใดแล้ว ก็แสดงว่าเรามีความพร้อมที่จะรับใช้องค์กร อีก สองสาม วันข้างหน้า เรามีงานสำคัญที่จะต้องทำ คือการวางกฎระเบียบต่างๆสำหรับผู้ที่ทำงานรับใช้ธรรมะ ในการทำงานดังกล่าว ตัวบุคคลไม่ได้มีความสำคัญใดๆเลย ในการรับใช้ธรรมะ ตัวบุคคลไม่มีความสำคัญใดๆเลย เพราะคนคนนั้นอาจจะเข้ามาแล้วจากไป ฉะนั้นการตัดสินใจต่างๆของท่านที่จะทำให้การรับใช้ผู้อื่นเป็นไปอย่างถูกต้อง จึงต้องให้ความสำคัญกับธรรมะเหนือสิ่งอื่นใด ด้วยวัตถุประสงค์เพียงอย่างเดียวคือ พหุชนะหิตายะ พหุชนะสุขายะ ขอให้ผู้คนมากขึ้นมากขึ้น จงได้รับประโยชน์จากธรรมะ และหลุดพ้นจากความทุกข์ ได้พบกับความสุขสงบอันแท้จริง ข้าพเจ้ามองเห็นอนาคตอันรุ่งโรจน์นี้แล้ว ขอให้พวกท่านทั้งหลาย จงเจิดจรัสอยู่ท่ามกลางความสว่างไสวของธรรมะ เพื่อดึงดูดผู้คนเข้าสู่ธรรมะ ขอให้พวกท่านทั้งหลาย จงประสบความสำเร็จในการรับใช้ธรรมะ เพื่อผู้คนที่อยู่ในความทุกข์ทั่วทุกแห่งหนด้วยเทอญ ภวตุสัพพมังคลัง เสียงอ่านจากจุลสารวิปัสสนา ในแนวทางของท่านอาจารย์อุบาคิน สอนโดยท่านอาจารย์โกเอนก้า ปีที่ ยี่สิบ ฉบับที่ สาม กรกฎาคมถึงกันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จัดทำโดยมูลนิธิส่งเสริมวิปัสสนากรรมฐานในพระสังฆราชูปถัมภ์